คลิปนี้มันเกิดจากว่าผมดูช่องช่องหนึ่งครับที่เขาทำ Dragon Overlord The Legend ครับเป็น 3D ซึ่งสวยมากเลยครับสวยจิ๊บหายเลยนะครับดังนั้นนะครับผมก็เลยคิดว่าผมลองทำตามบ้างดีกว่า แต่ถ้าจะให้ผมทำแบบเขานี่มันก็ไม่น่าไหวนะครับคือคุณดูแม่งโคตรยากเลยนะครับคือมันสุดยอดมากจริงๆครับคือต้องมีฝีมือระดับหนึ่งเลยนะครับแล้วผมก็เลย search ว่ามันก็จะมีคลิปว่าวิธีทำการ์ด 3D นะครับเป็นการผมก็สนใจนะครับทำแบบนี้ดูนะครับก็อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะครับก็จะมีการ์ดนะครับกี่ใบก็ได้อย่างต่ำเนี่ยประมาณสัก3ใบนะครับ 3-4 ใบนะครับแล้วก็กรรไกรกาวนะครับคัตเตอร์นะครับเอามาตัดเนาะแล้วมาไปดูกันดีกว่าว่าผมทำยังไงบ้างนะครับโอเคนะครับมาดูกันเลยนะตรงนี้ผมก็จะบอกให้ตัดนะครับประมาณนี้เอาตัดตรงชื่อออกมานะครับก็ได้ประมาณนี้มันก็อาจจะไม่สวยขนาดนั้นนะแบบผมก็ทำเละนะผมก็เลยต้องทำอีกอันหนึ่งมาแปะทับเว้ยเดี๋ยวดูเนี่ยไหมผมก็ทำมา2อันนะครับมันจะได้ดูนูนขึ้นนะครับใช้การ์ดทั้งหมดประมาณ4ใบนะประมาณนั้นเห็นไหมผมก็เตรียมส่วนที่ผมจะมาทำเป็นนูนๆนะครับเอาการ์ดใบแรกมาเป็นฐานนะครับผมแล้วก็เอาใบที่2เนี่ยที่ตัดพลาดนะที่ตัดแบบไม่ได้สวยอะนะเอามาแปะทับก่อนนะครับประมาณนี้เอาจริงแค่2ใบเนี่ยมันก็ดูนูนแล้วนะมันก็ดูเฟี้ยวแล้วนะครับมันก็ดูแบบเจ๋งเลยนะครับแต่ว่าผมเอาอีกใบหนึ่งครับเป็นใบที่3นะ เห็นไหมนี่แต่ผมตัดมันทั้งหมด4ใบนะครับเอาการ์ดที่เหลือๆของเราเนี่ยมาตัดให้ครบ4ใบเนี่ย เพราะว่าพอใบที่3ปุ๊บมันก็จะดูนูนส่วนใบที่4เนี่ยจะเป็นองค์ประกอบย่อยๆครับให้มันดูแบบเฟี้ยวฟ้ามากขึ้นอย่าง Blaster Blade นะเห็นไหมเท่ไหม แล้วก็เอาพวกนะครับค่าพลังมาแปะก่อนนะเอาพวกค่าพลังพวกชื่อมาแปะให้เสร็จปุ๊บมันก็จะดูแบบนูนๆนะจากนั้นค่อยเอาพวกองค์ประกอบเนี่ยเอามาติดนะครับต่อไปก็จะเป็นพวกหนังสือของมารอนนะครับมันจำเป็นมากเลยนะหนังสือเนี่ยเป็นตัวสำคัญของมารอนเลยนะครับแล้วก็เกาะอกของมารอนนั่นเองนะก็เอามาแปะไป แล้วก็จะเป็นพวก มือแล้วก็ผม ตอนนี้เราจะแปะมือด้านซ้ายของเขานะครับแล้วก็เป็นตัวผมเนาะมันก็จะดูแบบเฟี้ยวมากนะครับมันก็จะดูแบบ 3D สุดเท่เลยนะครับมันก็ว่างๆนะทุกคนก็ถ้ามีการ์ดเหลือๆก็สามารถมาทำได้เห็นไหมให้เห็นดูเห็น layer ไหมครับอันนี้เรามาเปรียบเทียบนะครับว่า มันต่างกันนะครับเห็นไหม ดูมีความ 3D มีการ์ดทะลุขึ้นมานะคลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับนะก็ต้องขอขอบคุณทุกคนเนี่ยที่รับชมจนถึงตอนนี้นะครับผมบ๊ายบาย